สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน มากินข้าวนำกันได้จ้า ซุปผักติ้วใส่ปลาใส่เห็ดบดจ้า เห็ดอันกระด้างจ้า อันนี้ อันนี้ก็ ปูเนื้อขมจ้า ปูขมเนื้อจ้า อันนี้ก็ป่นแห้งปลาคอด้วยจ้า อันนี้ส้มผัก มีหน่อไม้ ฟักทองหนึ่ง แล้วก็ ผักแก้มกับผักซี่บานจ้า ผักซี่บักทั่วผักกาดขาว แล้วก็หอมจ้า มีข้าวเหนียวห่อนๆน้ำเด้อจ้าพี่น้อง น้องมากินข้าวนำกันเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ส้มแป้นนำเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจ อันนี้ ซุปผักติ้วจ้า ซุปผักติ้วใส่เห็ดใส่ปลาจ้า อันนี้อ่อมเนื้อจ้า อ่อมอูเนื้อจ้า อันนี้ป่นปลาคอจ้า ป่นปลาคอแห้งจ้าใส่แมงดาจ้า มีผักน้ำ มีข้าวเหนียวห่อนๆด้วยจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า ฝากเบิ้งฝากแง่กันนำในเด้อจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า